สวัสดีค่ะพี่คะวันนี้นะคะ น้องจะมารีวิวน้อง Yamaha XSR 700 ปี 2018 ค่ะพี่ขาราคาอยู่ที่ 149,000 บาทนะคะ เริ่มต้นฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะพี่ขารุ่นนี้นะคะเดิมๆจากศูนย์ตัวสีตัวหนังเบาะหนังไม่มีตำหนิเลยนะคะพี่ขาเรามาดูเลขไมล์กันก่อนเลยเนาะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 12,645 กิโลเมตรนะคะพี่ขาตัวสีสวยมากไม่มีตำหนิเลยนะคะ ตัวเบาะก็คือไม่มีตำหนิเลยค่ะพี่ขา ไฟเลี้ยวเดิมๆนะคะ จากศูนย์ค่ะพี่ขายางนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดทั้งหน้าทั้งหลังวิ่งกันได้ยาวๆเลยนะคะ แทบไม่มีตำหนิเลยนะคะพี่ขาตัวกันล้มเราก็มีให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงตัวน้องกันดูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับน้อง XSR 700 คันนี้ถูกใจพี่ๆกันบ้างไหมคะ ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวน้องทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างเลยนะคะพี่คะ แล้วอย่าลืมมาอุดหนุนน้องกันนะคะ บ๊ายบาย